บี ซี เอส ก่อนเลยนะครับบี
อ่าบี
ซี เอสก่อนก็ได้
ซี เอสอ่ะ
บี ซี เอส ง่ายง่ายสุด
เช้าเนี่ยมัน
บี ซี เอช คือผมว่า ตั้งแต่โมเมนตัมของการปลดล็อกของตัว meeting เนี่ย แล้วทำให้ตลาดเชื่อมั่นว่าสอง keyword ทั้งเรื่องคูเวตแล้วก็เรื่องประกันสังคมเนี่ยมันน่าจะค่อยๆปลดล็อกแล้วในเนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่า อืมไม่ไม่น่าไม่น่ากลัวนะครับแล้วก็ตลาดจะเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันมันผ่านช่วง overhang ไปแล้วอะนะครับก็วันนี้เนี่ยจะมีจังหวะของการประชุมในขาของตัวประกันสังคมนะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายแล้วแหละเนี่ย ด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่าอืมก็จริงๆมีของถือต่อไม่มีเก็งได้นะผมว่าทุกอย่างมันมันปลดล็อกหมดแล้วอะครับ ฝั่งของตัว บี ซี เอช ราคาหุ้นลงมาอยู่ในโซนค่อนข้างล่างลึกมากในเนี่ยตอนนี้ต้านเดียวที่เหลืออยู่คือสิบแปดบาทนะครับแล้วก็จะขึ้นไปจ่อที่ไฮที่เคยทำรอบที่ผ่านมาคือสิบเก้าบาทนะครับก็ผมว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัว บี ซี เอช ขาของการที่ฟื้นตัวด้วยความเชื่อมั่นกลับขึ้นไปจากการปลดล็อกสองประเด็นนะครับวันนี้เดี๋ยวจับตาตัว ตัวประกันสังคมนิดนึงนะครับแต่แต่ผมเข้าใจว่าล่าสุดประกันสังคมมี
อืม
เหมือนกับวางวางแพลนในการที่จะขึ้นนะครับเรื่องของการเก็บ อ่าค่าแบบ
ไอ้รายเดือนอะนะ
อืมรายเดือนประกันสังคมของตัวมนุษย์เงินเดือนน่ะนะครับอย่างเงี้ยผมว่าไม่แน่ใจว่าสองอีเวนต์เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันหรือเปล่าว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นพนักงานเนาะเราโดนจ่ายทุกๆเดือนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับแล้วเขาจะขึ้นเพดานขึ้นไปต่อนะครับในช่วงกรอบข้างหน้านะครับมีมีมีหลายเลเวลเลยในเนี้ยด้วยภาพแบบนี้มันคือการขึ้นไปเพื่อเตรียมพร้อมเม็ดเงินให้มัน
อื ม อืม
secure ในช่วงระยะถัดไปหรือเปล่าซึ่งมันเพิ่งออกในช่วงก่อนที่เราหยุดไปอะนะครับประเด็นเนี้ยนะครับในเนี้ยมันออกมาก่อนที่เราจะประชุมตัวประกันสังคมในวันนี้ในเนี้ยมันอาจจะเป็นแปลว่าแปลว่าวันนี้โมเมนตัมของตัวประกันสังคมน่าจะออกมุมมองในเชิงบวกที่
ครับ
สอดคล้องกับตัว โรงพยาบาลต่างๆที่ raise ประเด็นขึ้นมานะครับว่าควรจะต้องปรับขึ้นได้แล้วเพียงแต่ว่าในเชิงของเขาอาจจะต้อง secure เรื่องของตัวเม็ดเงินด้วยก็คือ พยายามดึงค่าค่าค่าการหักของตัวประกันสังคมเนี่ยขึ้นมาด้วยเพดานด้วยอีกขาหนึ่งเนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่ามันอาจจะมีความสัมพันธ์กันก็ได้นะครับในนี้ด้วยคีย์นี้วันนี้น่าจะมุมมองเชิงบวกต่อให้ให้เดานะคือมุมมองเชิงบวกต่อการประชุมประกันสังคมนะครับ
อืม อือฮึ อืม
ก็น่าสนใจ
อืม บีซีเอช
ทีนี้ตัวอื่น ตัวอื่นโคโค่โคโค่ก็ดูดีเลยครับคือวันศุกร์ที่ผ่านอ่ะวันพุธที่ผ่านมา ปิดก็สิบสองบาทผมว่า pattern ก็สวยงามตามท้องเรื่องคือรอบนี้คือ
โอ้
อ่ารักษาโมเมนตัมของตัวเส้นสองร้อยวันได้แม้ว่าจะมีจังหวะของการ error ไปหน่อยนึงแต่ก็พยายามที่จะสะสมกำลังแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับก็ performance quarter สี่ผมว่า ดูดี เพราะว่า quarter สามมันมันเป็น base ที่ต่ำลงไปแล้ว ตอนแรกคิดว่า quarter สามจะ peak เนาะแต่ไปมา quarter สามเนี่ยพอโดน เอฟ เอ็กซ์ เข้าไปเนี่ยภาพแบบนี้ก็น่าเป็นจุดหนึ่งในการที่ reverse มาที่ quarter สี่ผมว่าจะเป็นจุดที่เดินหน้าได้ต่อทั้ง คิว คิว year year นะครับแล้วก็บวกกับยังคงคาดหวังว่าโคโค่เนี่ยน่าจะติดเข้ามาเป็นครั้งแรกเนี่ยในดัชนีเซ็ตร้อยนะครับก็ทำให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยอาจจะมองในฝั่งของตัวหน้าหุ้นมากขึ้น เข้าไปอยู่ใน coverage เขาจะเข้ามาศึกษามากขึ้น key นี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับส่วนปีหน้าผมว่าผมยังมองเหมือนเดิมว่าธุรกิจเครื่องดื่มอ่ะไม่ได้ growth เยอะ แต่โคโค่อ่ะจะเป็นตัวที่ growth แรงที่สุดนะครับจากภาวะของการเพิ่มกำลังผลิตของเขาเนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เต็มกำลังผลิตเต็มที่นะครับในนี้ได้ key นี้ก็ยังยังมองว่าโคโค่ถือลงทุนแล้วก็ พี อี โซนนี้ไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับตัวอื่น แล้วก็ growth แรงที่สุดในนี้มันควรจะได้ไปต่อสำหรับตัวโคโค่นะครับส่วนสวัสด์ก็สวัสด์อาจจะระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะมีกิมมิคที่ใส่เข้ามาเป็นปัจจัยลบนู่นนี่เนี่ยแต่ผมยังเชื่อว่ากลุ่ม Finance คือกลุ่มที่ถ้าเกิดดูเป็น sector เป็นกลุ่มที่ปีหน้าคุณจะต้องกลับมา คือในเรื่องของตัวพัฒนาการของสัญญาณ เอ็น พี แอล อะไรต่างๆ มันมีทรายที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับในกลุ่มนี้นะครับด้วย
อือฮึ
key นี้เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นหน้าหุ้นที่อาจจะมีปัจจัยที่เข้ามากวนใจบ้างในระยะสั้นนะครับในนี้ด้วยภาพรวมก็ใช้จังหวะของการย่อตั้งรับครับคือยังไม่ได้ยังไม่ได้กลัวอะไรกับภาวะในขานี้ แล้วก็ในเชิงของตัวการ rebalance เนี่ยสวัสดิ์รอบนี้จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในฝั่งตัวดัชนีเซ็ตห้าสิบนะครับก็น่าจะมีแรงหนุนของตัวกองทุนเข้ามาโหลดได้บ้างในจังหวะที่ย่อนะครับในนี้ด้วยภาพรวมคิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่สวัสดิ์น่าจะยืนได้นะไม่ได้มีอะไรส่วนตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือ
อือฮึ BGRIM
เอ่อ บีกริมใช่ไหม บีกริมก็คล้ายๆกันครับคือด้วยหน้าหุ้นเนี่ยผมว่าไฟแนนซ์กับไฟฟ้าเป็นหน้าหุ้นที่อยู่โซนล่างค่อนข้างลึก
อือฮึ
นะครับโมเมนตัมก็คือรอลุ้นในการที่ค่อยกลับมาเพราะว่า demand ในช่วงถัดไปผมว่าไฟฟ้ายังคงมี demand ใหม่ๆจากการย้ายฐานเนี่ยการจากการตั้ง Data Center เนี่ยพวกนี้ยังเป็น story ที่ดีนะครับก็ราคาหุ้นมันมันซึมรับปัจจัยลบมาเยอะแล้วแหละผมว่าตรงโซนนี้สามารถที่จะพอที่จะ trading ได้แต่ถ้าเกิดจะเอาให้ทะลุแบบกรอบยี่สิบสี่ไปเนี่ยอันนี้อาจจะต้องหาปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยผมว่ามันอยู่ในกรอบล่างที่ลึกเกินไปแล้วครับก็โดยรวมทั้งตัวก็ไม่ไม่มีอะไรที่แย่ครับก็ยังอยู่ในโซนของการที่ตั้งรับหรือว่าทยอยสะสมได้ครับถือได้
อืม โอเค อะ เคลียร์ได้ อะ